ส่วนด้วยเพราะว่าเราต้องการที่จะขับเคลื่อนนะคะหนังสือเล่มนิตยสารอันนี้เนี่ยให้ตรงกับกลุ่มเป้าหมายให้มากที่สุดหน้าที่ที่ปรึกษาก็เป็นส่วนหนึ่งที่ฟูจิซีร็อกซ์เข้าไปด้วย แต่อาจารย์พนารักษ์ซึ่งอยู่เบื้องหลังความสำเร็จนี้นะคะ อาจารย์มีการเข้าไปให้คำแนะนำหรือชี้แนะน้องในการทำให้นิตยสารตัวนี้
เองค่ะ อันนี้ก็คือคำปรึกษาเล็กๆน้อยๆส่วนปกอะไรต่างๆเนี่ยก็จะมี ทางพอเราทำเสร็จทางฟูจิก็จะช่วยเราดูด้วยอะไรอย่างเงี้ยนะคะ อันนี้ก็ก็ก็ช่วยกันลักษณะนี้ค่ะ
ค่ะอันนี้ขออนุญาตถามคุณรังสรรค์นะคะทราบ
ที่ตั้งชื่อตามตามตัวผมนะ <laughs> ตัวใส่ใส่ออกมาก็ต้องเอาเอาสูตรปิดเดี๋ยวเขานึกว่าตัวใหญ่คืออะไร ตัวใหญ่คือตัวหนังสือก็คือ Big Font แล้วตัวข้างในเนี่ยคือต้องการให้ผู้ที่มีสายตาเลือนรางเนี่ยอ่านข้อมูลจริงๆ ได้รับข้อมูลที่ชัดเจน ก็คือเป็นนั่นกระดาษ Green Leaf แล้วก็ตัวหนังสือขนาดที่เหมาะสม แล้วก็ฟอนต์ที่เหมาะสมนะครับ อันนี้คือ feedback ที่ได้จากอาจารย์ธวัชชัย นะครับ
ถ้าท่านสังเกตนะคะแม้แต่สีของตัวอักษรข้างในนะคะเป็นสีน้ำตาลนะคะไม่ใช่สีดำนะคะแล้วก็เป็นสีที่ทางสมาคมบอกเราว่าเป็นสีที่คนสายตาเลือนรางบอกว่าอ่านแล้วสบายตาที่สุด จะเห็นว่ากระบวนการในการทำตรงนี้นะคะก็เป็นสิ่งหนึ่งที่คณะทำงานนะคะแล้วก็น้องๆได้เรียนรู้ด้วยนะคะไม่ใช่เฉพาะ
นะครับซึ่งอันนี้เป็นจุดจุดที่ทางทางรายการบอกว่า teach less learn more นะครับสอนก็ส่วนหนึ่งแล้วก็ไปศึกษาต่อนะครับเราก็ให้ความรู้ในเรื่องของการพิมพ์ความต้องการของกลุ่มนี้ประสบการณ์ที่เรามีนะครับเพื่อให้นักศึกษาเนี่ยไปทำต่อยอดได้ อันนี้คือเป็นจุดที่เราต้องการเพาะเรื่องคน